สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการคำนวณ สูตรของสามตัวหน้า นี่ครับเลขหน้าสามตัวสองครั้งนี่ครับ เราก็จะมาคำนวณกันต่อครับ ท่านอยากได้ผมก็ จัดให้ตามคำขอครับ ใครอยากได้สูตรไหนให้คำนวณ สูตรตัวไหนก็ บอกมาครับ เดี๋ยวคำนวณให้ เข้าไม่เข้าก็ อย่าว่ากันครับ บางทีมันก็มาบางทีมันก็ไม่มา แต่ท่านอยาก ได้ผมก็จะคำนวณให้ครับ สำหรับงวดที่แล้วสามตัวหน้าไอ้สูตรนี้ผม เป็นฉบับแต่จัดตัวเลขให้เต็มเลยครับ ให้มันได้ครบทุกตัว มันก็จะเยอะหน่อยครับ มันจะเพิ่มขึ้นมา ปกติมันก็จะเป็นอยู่แค่นี้ ห้าชุด ผมเพิ่มขึ้นมาอีกสอง นี่ครับ นี่ครับ จะได้เจ็ดชุด นี่ครับ ผมเพิ่มตัวเลขขึ้นมาให้มัน ให้มันครบกับตัวเลขที่มันมีอยู่ในเนี้ย มันจะได้ไม่เสียดาย เวลามันตัวเลขมันมาอยู่ในกลุ่มเนี้ย พอเราจับไม่ถูกแล้วมันเหลือ มันก็เสียดายครับ แทนที่มันจะได้ชุดมัน อย่างงวดที่แล้วนี่ครับ ตอนนี้ผม ปรับสูตรให้มันเต็มครับ ใส่เลขให้เต็มชุดแล้ว จะได้เจ็ดชุด มันก็จะมีอย่างเนี้ย สามหกสี่อยู่ด้วย นี่ครับ ผมจะเพิ่มตรงนี้มา เป็นสามหกห้าแล้วก็สามหกสี่เรียงกันลงมาแบบนี้ จะเพิ่มเป็นแบบนี้อีก พวกนี้ก็จะเพิ่มเหมือนกัน ที่ผ่านมาเนี่ยผมจะเพิ่มให้หมด สูตรนี้ก็ปรับปรุงใหม่ครับ เพิ่มให้มันได้ตัวเลขครบ แล้วก็งวดต่อไปครับเรามาคำนวณกัน อันนี้ก็จะใช้ เลขตัวนี้ครับ งวดที่ผ่านมานี่แหละครับ ก็จะใช้ ห้าสามศูนย์กับหนึ่งเก้าสี่ครับ ก็เหมือนงวดที่แล้วครับใช้สองศูนย์ห้ากับแปดแปดห้า งวดนี้ใช้ห้าสามศูนย์ครับ ห้าสามศูนย์กับ หนึ่งเก้าสี่ บวกกันเหมือนเดิมครับ แปด ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง เก้าบวกสี่ก็ได้สิบสาม นี่ครับ เป็นแบบนี้สูตรนี้ ทีนี้ นับลงมาครับแปดก็ได้เก้า นี่ก็ได้ศูนย์ แถวนี้จะนับนับเพิ่มครับ อันนี้ก็บวกกันลงมาเหมือนเดิมครับ อันนี้แปดบวกหนึ่งก็ได้เก้า หนึ่งบวกสามนี่ก็ได้สี่ ฝั่งนี้จะลดแต้มครับ สี่ สาม สอง นี่ครับ งวดนี้จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวปรับขากล้องไปหน่อยนึง นี่ครับ ปรับขากล้องลงไป ให้มันเห็นกันชัดๆ แล้วก็ ต่อไปเราก็จะจับเลขครับ เราจะเริ่มจากแถวนี้ก่อน แล้วก็มาคู่กับตรงนี้ ก็จะได้เลขแบบนี้ครับ สอง เก้า เก้า สาม เก้า เก้า แล้วก็ มันจะมี เก้า เก้า สี่ แล้วจะมีไขว้อีกเป็นสี่หนึ่งเก้า แล้วเลขที่เพิ่มมา มันก็จะเป็นแถวนี้ครับ ไล่ลงมาแบบนี้ สาม สี่ สาม แล้วก็สาม สี่ สอง แล้วก็สี่เก้าเก้า นี่ครับ จะเป็นเลขฉบับเต็ม ส่วน ท่านใดจะจับ เอาเองก็จับเอาได้ครับนี่ครับ สำหรับเลขสามตัวหน้า นี่ครับแต่ที่ผมจับให้ที่ผมเพิ่มตัวเลขมาให้มันเต็มตัวเลขก็จะเป็นแบบนี้ แล้วถ้าท่านชอบตัวไหนท่านก็ลองจับดูครับในกลุ่มเนี้ย ถ้างวดนี้ถ้ามันมาอีกนอกเหนือจากที่ผมจับไว้ให้ มา ลุ้นกันครับ ว่างวดนี้มันจะเข้าอีกไหม รู้สึกว่างวดนี้จะเป็นเลขเบิ้ลเยอะครับ ทั้งเบิ้ลทั้ง ทั้งหามครับ เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังแล้วก็เลขหามด้วยเนี่ยเห็นไหมสามสี่สาม สี่เก้าเก้า เก้าเก้าสี่ สามเก้าเก้า สองเก้าเก้า จะเป็นเลขแบบนี้ครับ เอาครับคลิปนี้เราก็ จัด สามตัวหน้าให้เราเรียบร้อยครับ นี่สามตัวหน้า เป็นเลขหน้านะครับเลขสามตัวหน้าสองครั้งครับ นี่ครับ คำนวณให้เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากแค่นี้เดี๋ยวจะ หาสาม ตัวท้ายให้อีก งวดที่แล้วมันขาดไปตัวหนึ่ง มันไม่ครบ มันได้เจ็ดสามสี่ใช่ไหมมันได้เจ็ดกับสี่สามมันหายแต่ทีนี้ เราจะมาคำนวณหาต่อครับให้มันได้ครบไปคลิปนี้ก็มาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ก่อนครับก็เอาไปเป็นแนวทางดูก่อนครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ ว่ากันอีกทีนึงครับท่านจะจับเองก็ได้ครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ แต่ก็ขอให้สุขภาพร่างกายทุกท่านครับมีแต่ความ สุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ขอบคุณครับ